ช่วงอร่อยโดนใจสนับสนุนโดยผงวุ้นตรานางเงือก วันนี้เราขอเสนอเมนูวุ้นกะทิมอคค่า ใส่ผงวุ้นตรานางเงือก ผงโกโก้ กาแฟผงสำเร็จรูปและน้ำตาลทรายลงในภาชนะ เคล้าให้เข้ากัน เติมนมข้นจืดและน้ำ คนให้เข้ากัน แล้วนำขึ้นตั้งไฟ คนตลอดเวลาจนส่วนผสมเดือดทั่ว เติมแป้งข้าวโพดละลายน้ำ คนจนส่วนผสมเดือดอีกครั้งแล้วปิดไฟ เกร็ดความรู้การทำวุ้น เติมแป้งข้าวโพดละลายน้ำจะทำให้ส่วนผสมวุ้นข้นและไม่เกิดการแยกชั้น ตอนส่วนผสมทรงตัวแล้ว ใส่ผงวุ้นตรานางเงือก น้ำตาลทราย เกลือป่นเสริมไอโอดีน และกะทิสำเร็จรูป ลงในภาชนะ คนให้เข้ากัน นำขึ้นตั้งไฟ คนตลอดเวลาจนส่วนผสมเดือดข้น เติมแป้งข้าวโพดละลายน้ำ คนจนส่วนผสมเดือดอีกครั้งแล้วปิดไฟ เตรียมไว้หยอดสลับกับวุ้นมอคค่า เทส่วนผสมวุ้นมอคค่าลงในพิมพ์ น้ำหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม รอจนวุ้นมอคค่าทรงตัวดี เททับด้วยวุ้นกะทิ น้ำหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม จากนั้นรอจนวุ้นกะทิทรงตัว เทวุ้นมอคค่าสลับกับวุ้นกะทิ จนครบ สิบ ชั้น แล้วนำเข้าแช่เย็นจนส่วนผสมทรงตัวดี ตัดวุ้นกะทิมอคค่าขนาดตามต้องการจัดใส่ภาชนะ ตกแต่งด้วยช่อสะระแหน่ ให้สวยงามพร้อมเสิร์ฟค่ะ กับเมนูวุ้นกะทิมอคค่า เมนูโดนใจจากผงวุ้นตรานางเงือก